ลูกค้าทำการถมดินบริเวณด้านหน้าทั้งหมดเลย แล้วก็เว้นตรงนี้ไว้ประมาณครึ่งไร่นะครับ โจทย์ของลูกค้าคืออยากได้บ่อเก็บน้ำหนึ่งบ่อ อยากมีร่องน้ำแล้วก็ทำคันล้อมรอบพื้นที่มีทางเดินรอบบ่อ บ่อกับร่องให้เชื่อมถึงกัน แล้วก็ลูกค้าก็จะได้ปล่อยน้ำจากบาดาลนะครับ ลงเข้าร่องได้เลย สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร คลิปนี้ผมพามาอัปเดตหน้างานลูกค้าที่จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซนะครับ พื้นที่ทั้งหมดของลูกค้าเนี่ยประมาณไร่กว่าๆนะครับ แต่ว่าลูกค้าทำการถมดินบริเวณด้านหน้าทั้งหมดเลย แล้วก็เว้นตรงนี้ไว้ประมาณครึ่งไร่นะครับ ประมาณครึ่งไร่ แล้วก็โจทย์ของลูกค้าคืออยากได้บ่อเก็บน้ำหนึ่งบ่อไม่ต้องใหญ่มาก แล้วก็อยากมีร่องน้ำแล้วก็ทำคันล้อมรอบพื้นที่มีทางเดินรอบบ่อนะครับ ก็เลย ดีไซน์ลูกค้าคุยกับลูกค้าแล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็จะเป็นบ่อรูปรูปน้ำเต้านะครับ หรือเป็นรูปทรง freeform ที่นี่เป็นที่โครงการนะครับ ก็จะมีในเรื่องของน้ำบาดาลคอย support อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ตอนนี้เราขุดบ่ออยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะฝังท่อเพื่อที่จะให้น้ำเชื่อมถึงกันแล้วก็เก็บอยู่ในบ่อลูกนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้ลูกค้าก็จะต้องทำการปูผ้าใบบ่อกับร่องให้เชื่อมถึงกัน แล้วก็ลูกค้าก็จะได้ปล่อยน้ำจากบาดาลนะครับ ลงเข้าร่องได้เลย ส่วนร่องน้ำของเรานะครับ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบความลึกอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบบ่อเก็บน้ำของเรามีขนาดอยู่ที่ประมาณห้าสิบตารางเมตร ความลึกประมาณสามเมตรนะครับ ดินที่ขุดได้ทั้งหมดขึ้นมากระจายภายในพื้นที่ทั้งแปลงเลย ภายในพื้นที่ทั้งแปลงเนี่ยลูกค้าจะต้องทำการซื้อดินเข้ามาเอามาถมเพิ่ม เพราะเขาต้องการถมดินภายในที่ของเขาให้มันสูงขึ้นมาจากพื้นดินเดิมประมาณหนึ่งเมตร แต่ว่าด้วยการที่เราขุดร่องไม่ได้ใหญ่ แล้วก็ขุดบ่อไม่ได้ใหญ่ ทำให้ปริมาณดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพอในการถมระดับความสูงหนึ่งเมตรอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ลูกค้าเขาจะทำการซื้อดินเข้ามาเติม แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำการ เก็บขอบไว้ให้แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราจะทำการเก็บขอบเอาไว้ให้ เพื่อที่จะเวลารถดินเขาเข้ามาถมดินเนี่ยเขาก็จะได้ถมเฉพาะซีกนี้ ตรงนี้เขาไม่ต้องไปยุ่งแล้ว เดี๋ยวเขาก็ดึง slope ได้เลย มันก็จะง่ายต่อคนที่เขาเข้ามาถมดินต่อจากผมนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เราทำการใส่ขอบตรงนี้ชานพักตรงนี้ประมาณหนึ่งเมตรไว้ให้หมดเลย ใครที่มีพื้นที่ประมาณนี้นะครับ อยากจะขุดบ่อทำโคกทำคันล้อม ตักร่องสวน หรืออยากจะทำโคกหนองนาทำสวนเกษตรแบบผสมผสานก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโคร ในเพจของเราก็จะมีอัปเดตหน้างานลูกค้าแปลงต่างๆ ที่เราได้ไปขุดไว้ แล้วก็ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ หรือใครมีแบบอยู่แล้วอยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ทางบริษัทก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น location บริษัทของเราไว้นะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ